วันนี้เรามาทำความสะอาดสถานที่เพิ่มนะ เราจะขยายผักออกมาอีกนะคะ เราทำความสะอาดเราก็จะเอาเศษ เศษใบไม้อะ เศษใบไม้ เอามาคุมแปลง อันนี้คือเราปลูกบุกหวานไว้นะคะ แปลงนี้คือแปลงบุกหวานนะ เราก็จะเอาเศษใบไม้ใบกล้วยใบอะไรมาปลูกปกคลุมนะ ปกคลุมแปลงบุกหวานไว้ เวลาเขาเน่าลงมันก็จะเป็นปุ๋ยธรรมชาตินะคะ เศษใบไม้ เศษใบ กล้วยใบอะไรเนี่ย เราไม่ต้องเอาไปทิ้งที่อื่นนะคะ เราเอาขึ้นใส่แปลงที่เราปลูกบุกหวานไว้เลย เพราะฤดูนี้เป็นฤดูที่เขา ยุบเป็นหัวในดินนะ กว่าฝนจะมากว่าเขาจะแทงหน่อ มันก็จะเน่าผุพังเป็นปุ๋ยให้เรานะคะ นี่คือปุ๋ยวิธีทำปุ๋ยธรรมชาติของเราเนาะ นี่คือเราจะขยายออกมาอีกนะคะ ตรงนี้เราจะขยายปลูกผัก เราจะขยายแปลงผักปลูกผักออกมาเพิ่มนะ ปลูกผัก หอมแบ่งเลยนะ ปลูกทุกชนิดผักนะคะ แปลงนี้ก็แปลงอีลอกกับบุกหวานปลูกรวมกันนะ เราก็จะเอาฟาง เอาใบไม้เอาอะไรมา มาให้เขาเป็นปุ๋ยหมักนะคะ แล้วก็จะคุม คุมความชุ่มชื่นเป็นปุ๋ยหมัก กระเทียมเรายังไม่ลงหัวนะ ยังไม่เก็บกู้ แปลงนี้แปลงกระเทียมแปลงหอมนะคะ ฟางเราก็จะเอามาไว้คุมนะ ฟางนี้คือเรามาไว้คุม คุมเวลาปลูกผักเสร็จเรามีฟางปกคุมมันจะ มันจะเก็บความชุ่มชื่นได้ดีนะคะ พาชมสวนนะคะ <laughs> พาชมสวนผัก ผักชีหอมเรางามจังนะ อันนี้เราปล่อยเขาเป็นดอกแล้วนะ เราจะเก็บเมล็ดพันธุ์นะคะ เราจะเก็บเก็บเมล็ดพันธุ์ของเราเอง แปลงนี้ยังยังไม่โตเราก็จะเก็บกินแปลงนี้นะ แปลงที่กำลังออกดอกเราก็จะเก็บเมล็ดพันธุ์นะคะ นี่ก็แปลงหอมนะ แปลงหอมแปลงกระเทียม ขึ้นช่ายที่เรา เปลี่ยนจากถุงดำมาใส่กระถางใหญ่นะคะ เขาก็งามจังนะ งามงาม ที่ถุงดำแห้งนี่คือ บุกหวานนะคะ เราปลูกบุกหวานฤดูนี้เขายุบ เขายุบ เขาจะยุบแห้งลงไปนะ แต่แต่อยู่ในถุงดำเขาจะมีหัวบุกนะคะ ถ้าฤดูฝนมาเขาจะแทงยอดแทงหน่อนะ นี่คือกระถางขึ้นช่ายที่เราเปลี่ยนนะ เราเปลี่ยนจากถุงดำมาใส่กระถาง อุ้ยงามจังเด้ อย่างงามนี่ผักชีลาวเราเนาะ ผักชีลาว อันนี้ปลูกใหม่นี่ก็คือปลูกผักชีลาวนะคะ หว่านผักชีลาวใหม่นี่คือหอมแบ่งเลยเนี่ยงามจังนะ พาชมสวน นี่ก็ผักหอมแบ่ง หอมแบ่งเลยมีการออกดอกแล้วนะคะ เราจะได้เก็บดอกไปลวกกินเด้ เก็บดอกไปลวกกินหวานแซ่บหลายเด้อ นี่คือผักชีหอมที่เราเก็บเมล็ดนะคะ เราก็จะเก็บให้ให้เขาเป็น เป็นหมากอะ ออกดอกเป็นหมากเราก็จะ ทิ้งไว้ให้เขาเป็นหมากแก่เราก็จะเก็บเป็นเมล็ดพันธุ์ปีหน้านะคะ อันนี้เราไม่ตัดดอกเขาออกเพราะเราจะเอาเมล็ดนะ ชีฝรั่งนะคะ ชีฝรั่ง เราจะปล่อยดอกเขาเมล็ดเขาแก่แล้วเราจะเก็บเมล็ดพันธุ์นะ ดูเขาแก่ ข้าวก่อนเขาแก่นะ ร่วงลงมามันเกิดอยู่ด้วยกันกับผักขึ้นช่ายนะ กุ้ยช่ายอันนี้กุ้ยช่ายนะ เกิดในแปลงกุ้ยช่ายเยอะเลยนะคะผักกุ้ยช่ายเราก็งามกอใหญ่แล้วนะถ้าเราอยากขยายเราก็ขยายได้แล้วนะ แต่ละกอละกอนี้ขยายออกได้อีกนะคะ เพราะว่าเขากอใหญ่แล้ว กอใหญ่ขยายได้ ปลูกครั้งเดียวกินยาวๆนะคะผักกุ้ยช่ายนี่คือหอมอันนี้หอมแบ่งเลย อันนี้ผักกุ้ยช่าย ปลูกครั้งเดียวกินยาวๆพอมัน ต้นโตขึ้นมาแล้วก็ปาดไปกินแล้วเขาก็จะแทงหน่อใหม่แบบนี้นะ อันนี้คือเราปาดเขาไปกินนะ เราปาดเขาไปกินแล้วเราเขาเขาก็จะแทงหน่อขึ้นมาใหม่ ปาดกินแทงขึ้นมาอยู่อย่างนี้หมดไม่เป็นนะคะปลูกครั้งเดียวกินยาวๆเลยนะคะ มันเป็นพืชที่น่าปลูกมากเนาะ หอมแบ่งเลยเหมือนกันปลูกครั้งเดียวบำรุงรดน้ำเอ่ยพรวนดินเอ่ย แล้วเราพยายามขยันเอาใบข้างล่างเขาออกเนาะใบเหลือง ดอกไม้เรากำลังจะบาน ดอกสีว่านสี่ทิศสีแดงสดของเรากำลังบานนะคะเบ่งบานแล้ว เราไม่มีคลิปลงหลายวันแล้วเราพาชมสวนนะคะ <laughs> พาชมสวนผัก พาดูว่าเรา พูดง่ายๆว่าเรา เราจะขยายออกอีกอันนี้ก็ดอกไม้นะกำลังจูมเราขยายเราทำ ขยายเนื้อที่ออกมาอีกทำความสะอาดเขาออกเมื่อวานนี้ทำความสะอาดนะคะ ทำความสะอาดแล้วก็จะขยายปลูกผักนะคะ ปลูกทุกชนิดที่เราอยากปลูกเนาะ ที่เราชอบกินให้ปลูกเองเลยนะ หอมหัวแบ่งที่เราเก็บเก็บหัวพันธุ์นะ เก็บหัวพันธุ์แล้วเราก็ตากแดดไว้สักสองสามแดดนะคะ วันนี้แหละเราจะมาเก็บมัด เอายางมัดเป็นจุกๆไว้ไว้ปลูกนะคะ พอเขาแห้งเราพักหัวสักเดือนสองเดือนแล้วเราปลูกใหม่ได้สบายเลยนะคะ นี่คือถ้าถ้าเขาแก่ลำต้นเขาจะนิ่มจะอ่อนนะ ถ้าเขาลงหัว ถ้าเขาจะพอเก็บกู้ ลำต้นเขาจะอ่อนเขาจะนิ่มรดน้ำได้เขาก็ เขาก็จะนิ่มนะ ถ้าต้นยังสดสดอยู่ ต้นยังไม่นิ่มเราก็จะปลูกไปเรื่อยๆ เดี๋ยวพาดู อย่างนี้อย่างนี้เริ่มจะแก่แล้วนะคะ อย่างนี้เริ่มจะแก่แล้วเนี่ย ตรงโคนตรงตรงโคนต้นเขาจะนิ่มนะคะ ตรงโคนต้นเขาจะนิ่มเนี่ยอย่างนี้เขานิ่มเริ่มจะแก่เนี่ยจะแก่ลงหัวแล้วนะคะ เริ่มแก่แล้วนะคะแต่เราจะทิ้งไว้อีกสักอาทิตย์หนึ่งเขาเขานิ่มแล้วนะคะเขาเริ่มแก่ ถ้าแก่แล้วต้นเขาก็จะเหลือง เราก็จะเก็บกู้ได้นะคะ หอมหัวแดงเหมือนกันนะคะ แปลงนี้กู้ไปจนจะหมดแล้วเหลือเหลือเหลือต้นเดียวนะ นี่คือหอมหัวแดงนะคะ เริ่มจะนิ่มแต่แต่ยังไม่แก่ยังเขียวยังงามอยู่ แต่เขาเริ่มนิ่มแล้วเขาเริ่มจะแก่นะคะ พาชมสวนผัก เราจะปลูกมะเขือเทศเพิ่มอีกด้วยนะ เพราะว่าต้นเก่าเริ่มเป็นดอกเริ่มต้นแก่ไปเรื่อย เราก็จะปลูกปลูกเป็นรุ่นๆน่ะ กินไปเป็นรุ่นๆนะคะ นี่กำลัง กำลังเหลือง กว่าต้น เราจะกินมะมะเขือเทศจนกว่าเขาจะหมดลูกหมดอะไรอ่ะเรามาปลูกผักหอมแบ่งใส่นะคะ หอมแบ่งเลยหอมแบ่งเลยใส่ กว่าต้นมะเขือเทศจะแก่จะหมดหอมแบ่งเราก็จะงามพอดีนะ เราจะไม่ทิ้งช่วงเลยนะคะในกระถางจะมีประโยชน์ จะมีประโยชน์ต่อเนื่องกันเลยนะคะ เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆใครดูแล้ว เอาไปเลียนแบบได้นะคะ <laughs> นี่สุกแล้ว สุกเหลืองเลยแดงเลยนี่คือเราปลูกหอมแบ่ง ปลูกหอมแบ่งเลยใส่ในกอมะเขือเทศนะคะเราจะได้มีสองประโยชน์ด้วยกันนะคะ เราจะไม่ทิ้งช่วงเขาไงนี่ หอมแบ่งเลยกำลังงามมะเขือเทศก็กำลังออกลูก กำลังเราเก็บกินบ่อยแล้วเนี่ยจนลูกจะหมดแล้วนะคะ กว่าลูกเขาหมดต้นแก่มันก็พอดีกับหอมแบ่งเลยงามนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ฝากกด love กดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะเป็นกำลังใจค่ะขอบคุณค่ะ